ลง
อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะคะ เป็นเรื่องจริงๆนะคะ น้องแทรกเตอร์ไม่สามารถเดินเองได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงจะออก
ไข้ดอกยายแข็งแรงอยู่เนาะ
จะลุกแต่ละครั้งต้องขี้หลังออกมาแบบนี้พี่น้อง
อ๋อ
เป็นอายุสิบหกปีแล้วนะคะ
อย่าปล่อยเด้อ
เออบ่ปล่อยดอกย่านจะตายแล้วน่ะ
ถ้าปล่อยนี่หงายหลังเลยมันบ่ค่ะยาย
แต่จะหงายหลังแต่จะหงายหน้า
ยายบาย
หน้า
แล้วจ้ะ
คุณแม่บายเนี่ยนะคะ
งุบ บอกเขามาตัดผมสองมือแล้วโอ้ยเขาก็
อืม
ผู้ใดจะมาตัดผมให้
บ้านมา สร้าง
เออ
โอ้จับจับให้ตรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหงายหลัง
จะไปเนี่ย
สาหัวอีกนะมือนี้เนาะ
เนี่ย
อ่าย่าหมุนนี่ไอ้จับจับอันห้องนางหมุนเลยบ่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว โจมเฮ็ดไปทั่วที่ <laughs> มันจะมันเฮ็ดได้
เพิ่นผอมนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ผอมผอมเหมือนกระดูกนั่งได้นะคะ
ปล่อย
ตาแม่
ข้อกับซ้ำข้อต่างได้โอ้เนาะ
หน้าก็ว่าไหนช่วยให้
นอนลงอีกทีลุกไหม
ไหว
อ๋อมันอยากนอน
มาก็จะลุกไหม
เอาลุกไหมยัง
อยากนอนก็นอนเลยนอนเบาสมัครขังแต่ฮือนอนบอกยามใดออกยามนั้นเสียอย่างเดียวบอกไทยไปออกลาวพี่น้อง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนั้นนนที่
ออกออกยุติออกเล่ายุติ
ออกตัว
ออกเล่าหกสอง
อ
มื้อนนทิยามา
สองหกสอง
ืม
สัมภาษณ์น้องแท็กเตอร์บอกว่าสองหกสองหกออกเอาลาวออกล่างหรือออกบนเขาบอกว่าออกบนพี่น้องเลขออก หกสองหกบนมาตรงๆโอ้ยสุดยอดอีหลี นะคะ
ออกข้างบนเลยติ
ออกข้างบนเลยแต่ว่าออกล่าวไม่ได้ออกไทยนะคะนะคะอาภาพที่เห็นนะคะ
อืม จังหวะนั่น
เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาให้หลายท่านหลายคนอยู่มื้อนี้น้องอันมานำให้น้องอันอ่านนะคะ
แข้งไปดูลูกแข้งไป
เพิ่นนั่งดูบ่ได้ดอกเพิ่นปวด
ที่นั่งก็บ่อยากนั่งนั่งแต่ผ้าห่มจังบ่สูง
โอ้ยเนาะ อ่า
เพิ่นน่ะว่าสิมือกะดำปีๆอยู่ว่าสิอาบน้ำให้
คือได้ยินว่าถามหายายนนทิยาบ่
นั่นแล้วถามหาหมู่ว่าน
แน่เห็นหน้ายิ้มอีกแล้วเฮาน่ะ
ก่อนเอาเลขออกพุ่นละยายนนทยาจังสิมา
เป็นหยังคือเฝ้ามาฮู้บ่
ซั่นน่ะ
มื้อนี้เป็นวันพุธ ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำอีกเด้อเนี่ย
พอดีกับนมหมด
ไทยบ่ไทยบ่ลาวก็ก็ได้คือเก่านะคะ
อืม
ให้น้องอันอ่าน เดี๋ยวหาเงินก่อน <laughs> เอฟ ซี เพิ่นฝาก
หลาได้จักปีแล้วลูก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ปีนี้ก็ บวกเพิ่มปีนี้
อืม
เอฟซี
เลข
ที่ร่วมทำบุญกับน้องแท็กเตอร์นะคะ มีคุณอัญชลีห้าร้อย เอฟ ซี ไม่ออกนามสองร้อยคุณพิมพ์ใจหนึ่งร้อย คุณ พลตำรวจโทดิษพลสามร้อยคุณ นาฏนภา
นมลีน่าหนึ่งลัง
นมลีน่าหนึ่งลังนะคะ
เอานมนมเลื่อนไป
อืม
นมลีน่าหนึ่งลัง
พอดีนมหมดพอดี
คุณ คุณดวงกมลนะคะ เอฟ ซี จากอเมริกา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณภาวินี สองร้อย บาท รวมเป็น สองพันแปดร้อย ค่ะ
นะคะนมนมล่างมันวัฒนานนทิยาก็ได้ใส่ถุงมาให้นะคะ
สา
หนึ่งลังนะคะนมนม
ธุเอฟซีเด้อ เงินก็หอดมือแล้วล่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แน่พระเอก
เมื่อวานถา
เอกนอนอยู่
<laughs> มันก็มีแต่ยิ้มนี่ล่ะ
มหา จะได้แปรงฟันล้างหน้าให้ตัวบาดนี้
ให้เอฟ ซี โชคดีเด้อ
บอกยายมาลูกถามหา
ให้เพิ่นโชคดีตลอดไปเด้อลูกเด้อเพราะได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟครับอืมครับนะคะเป็นยิ้มที่ออกจากใจไม่ได้เสแสร้งนะคะ
ครับแห้งๆนะตัวลูก เดี๋ยวก็สิมาตัดผมให้อยู่ดอกลูกมื้อนี้
จ้ะ มื้อนี้เปล่ามาบ่แม่นหยังเด้น้องแทรกเตอร์มื้อนี้วันพุธ เพื่อ อยากให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปประเทศลาวแม่เพิ่นอยากไปกินตำลาวแม่ลูก
แกแกนตำไทยเลย
ตำไทยน้องแทรกเตอร์ให้สามหกเนาะไอ้ให้สองหกเนาะออกสามหก
สองหก
นะคะมันไปออกลาวหกสองหกนะคะที่เพิ่นโอนเงินมานี่เขาเจ้าถือลาวเด้อค่ะแต่ว่าบางคนเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็อยากทำบุญนำนะคะ
อื ม จ้า เจ้าทำบุญนำ
ลืมบอกแม่ อวยพรให้ เอฟ ซี นะอ่านหลานบอกอวยพรหลานยิ้มอย่างเดียว
โอ้ก็ให้ เอฟ ซี โศกโศกมันหมานตลอดไปนั่นล่ะเนาะถือสุงวดสุงวดเด้อ
แม่ฝันบ่แม่
<laughs> มันแม่ฝันนี่โอ้ยบ่ใครฝันนนทยา ยังมาคืนก็จับกันนอนไปแน่เราสิ
นอนนอนแต่ละข้าวกะนี่แม่นบ่
ฝัน แม่นเราสิฝันแม่พี่คิงก็ได้จับเฮาพี่คิง
ภาคหลังนี่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปทานางดิได้แต่ทานอนแม่นบ่ <laughs> อย่าว่าเด้อพี่น้องบ่ได้สร้างภาพนะคะน้องเขานั่งบ่ค่อยได้เพราะว่า
นี่แหละจังแม่นเนาะล่ะ เราเจ็บดากเล่าดากเล่า
เพิ่นมีแต่กระดูกนะคะ กระดูก
มีแต่กระดูก
นะคะแขนขาก็น้อยนอนยิ้มอยู่นี่แหละดีใจแห้งติมาเยี่ยมเนี่ย
จังนั้นยังถามหา
ให้ถือสุงวดเด้อถือไล่ไทยหรือลาวก็ตาม
นนทยาคือบ่มาเนาะเอาถามแม่หยังลูกเลขบ่ทันได้ออกสิบอกเลขพะนะ
เว้ามื้อใดแม่
เมื่อก่อนนี่
อืมโค้งสุดท้ายเพิ่นบ่รู้ว่าเลขออกมื้อใดเนาะ
แม่น
พวกหนูก็บ่มาอีกแล้วมื้อนั้น
ก็เลยว่าบักหลาก็บอกเลขให้ถูกตัวยายจังสิมาอีกซั่นดอก เอาอีหล่าคือบ่ไปนั่งทางนั้นก็ได้ตัวลูก
มา มาบอก เอฟ ซี นะมื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ วันที่สองเมษายนสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยหรือประเทศลาวสิออกตัวใดเนาะปู่มาสื่อสารกับน้องแทรกเตอร์เด้อ เอฟ ซี บ่มีแห้งแล้วเพิ่นว่าบ่ถือเลข
<laughs> อยู่ว่าแต่เอฟซี
หมดบักหลายหนึงเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นเอาไปซื้อรัฐบาล
แอน
ให้ลุกก็เด้อ
โอ้อยากลูกบอกเด้ เพิ่นซื้อสองหกออกสามหกแม่น้องแทรกเตอร์
โอ้ย
<laughs> เพิ่นอยากลูกพี่น้อง อืมคุณยายนี่ต้องแข็งแรงเด้อ อยู่กับหลานโดนๆ
แข็งบ่แข็งก็สิได้แข็งแล้ว
อืมลูกก็บ่แม่นว่าสิลูกเองได้เด้อพี่น้องต้องต้องอุ้มลูกเออ
โอ้ย
บ่ได้สร้างภาพมันเป็นเรื่องจริงนะคะต้องเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะคะ
เอ้า ใส่ตีนซะเถอะ บ่มีมือ
อายุสิบสิบห้าย่างสิบหกแล้วนะคะ อยากนั่งบอกบ่บัดนี้ นั่งบอกเอาเข่งๆสามตัวจะงวดก็ได้
ตันนั้น
ประเทศไทยนี่คือ
ไป
<laughs> เลขอึดตัวออกแต่ตัวเก้านี่
เลขสิออกตัวใดงวดนี่
เดี๋ยว
อ่ะน้องแทรกเตอร์เอาคักเด้
เดี๋ยวสร้างสิมาตัดผมให้อยู่ดอกลามื้อนี้
นมนม
สามมื้อแล้ว
นี่นม นมหนึ่งลังนะคะนม
เนี่ยหมดพอดีนม
ดีน่า
ยังอยู่ขวดยังอยู่อ่อนกล่องหนึง
นมดีน่า
นมดีหน้าแม่บักละนั่นน่ะ สนุกกิน
กินแล้วบอกเลขให้มันถือสามตัวเด้อบัดนี้เด้อยับหาแล้วได้ดิ่งกล้องถอยเข้าถอยยับบ่ได้ถอยออกได้ถอยเข้าเป็นหยังคือบอกสองหกมันออกสามหก เอาแท้ๆมันเด้อ ปูมาซื้อสารลูกหลาน
ถามหายายยายก็มาแล้วเห็นบ่
เอาตรงๆเลย สร้างได้เป็นก๋วยเตี๋ยวได้นุ่นที่ย่าน นั่น
ยิ้มแล้ว
<laughs> เราต้องมีสัมพันธ์ต่อกัน
สองหกสิ
เออมันออกสองหกลาว ออกไทยสามหก
บักลาก็บอกตัวใหม่ตัวลูกออกแล้วแม่
บอกตัวไม่วะนี่เอาแม่นๆเลยเอ้า
บอกตัวใหม่ในตัวลูก
สี่หก
สี่หก
อืม
มีมันนี่
เลขงามแท้
คักแท้เป็นได้อยากได้ตัวไม่เป็นบ่ จัดให้เลยสี่หก
เลขงามเด้นี่
มีสามตัวบ่
อืม
สามตัวมีหยังแน่หลักร้อยตัวใด
สอง
หลักร้อยเอาสองใส่บ่ อ่าสองสี่หก ตัดให้เลย
แม่ว่าอยากสอดอกให้ยายนนทยาสอกันเอา
คืนถามเพิ่นบ่บอก
รอยังใดล่ะ
<laughs> พี่น้อง เอฟ ซี เว้าไปเด้อค่ะคนอื่นถามเพิ่นบ่บอกมีแต่นุ่นทิยานี่แหละถามมันจังได้เรื่อง สี่หกนี่มันสิออกบนหรือออกล่างน้องแท็กเตอร์
มา
น่ะออกล่างบ่ บนล่างแล้วเนาะ มันมีทั้งสามตัวสองสี่หกมันบ่ นนทิยาเขียนสองสี่หกเขียนแบบนี้ถือบ่
ออกแห้งๆ
น่ะ สองสี่หกถูกมันบ่ ถูกบนหรือล่าง
ล่าง
เออถูกล่าง <laughs> เน้นล่างเด้อพี่น้อง เพิ่นเว้ายามใดมันมักสิไปทำคำเว้าของเพิ่นเพิ่นบอกสองหกออกบนมันก็ออกบน ตอนนั้นเพิ่นว่าสองสามออกล่างมันก็ออกล่าง บางครั้งแนวทางของน้องแท็กเตอร์บ่ไปรัฐบาลไทยมันกลับไปเพื่อนบ้านนะคะหรือประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะเพิ่นบอกสี่หกนะคะหลักร้อยเพิ่นบอกว่าสองนะคะเป็นสองสี่หกนะคะเฮาก็ตัดให้แล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าสี่หก ถามเพิ่นว่าบนหรือล่างเพิ่นบอกล่างนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย กันบ่นอนนี่เนาะ กันบ่แม่น้องระดา
กันสีเก่าป่ะจ้ะ
แม่นสีเก่าก็สวย
กันเนาะ
ก็แล้วแต่เจ้า
ให้กันสี่เก้าบ่อาจารย์
ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ให้กันสี่เก้าบ่
มีเก่าอยู่
เอาสี่เก้าอยู่ เอากันสี่เก้า
ว่าแต่ เอฟ ซี สิไปลงแอดยังแอดมินยังบ่มีแรงจะไปหาเลขพี่น้องเอ้ยเลขออกแบบนี้
นะคะ เพิ่นบอกสี่หกนะคะเน้นล่างแต่ว่ากันสี่เก้านะคะเลขสามตัวเป็นสองสี่หกนะคะสองสี่หก สี่หกแล้วก็กันสี่เก้านะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปดนะคะ
ลม
แนวทางของน้องแทรกเตอร์ย้ำอีกรอบนะคะ บางครั้งก็ไปรัฐบาลไทยบางครั้งก็ไปเพื่อนบ้านนะคะยังงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเพื่อนบ้านนะคะสองหกบนมันก็มาสองหกบนนะคะนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ
อืม
ล่มนะ <laughs> นะเพิ่นบอกสี่หกนะคะแม่บายบอกเปลี่ยนตัวไม่นะเพิ่นเลยบอกสี่หกเลยนะคะก็ลักร้อยตัวใดเพิ่นบอกสองน้องนิยาก็เลยเขียนสองสี่หกตัดให้สี่หกกันสี่เก้าความเป็นจริงเพิ่นบอกแค่สี่หกนะคะเพิ่นบอกเน้นล่าง
ลม
เน้นล่าง ออกล่าง
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อโชคดีปะโชคดีอยู่ได้ใช้โย่บ่ตอนเย็นๆเนี่ยแฮกเตอร์
เอาดังๆเอาดังๆมาลูกเอฟ
<laughs> ว่าดังๆ
ซี จะได้มีแฮงซื้อ
ตอนเย็นๆนี่ได้ใช้โย่ปะ
บ่มี
ใช้โย่อยู่ <laughs> แม่แต่เช้ามานี่มันกินข้าวไป
บ่หัวตะลุกออกจากบ่อนนี่
อื ม
ปกติเพิ่นสิกินสี่โมงห้าโมงพุ่นล่ะ
ถ้าบ่โชคดีบ่มาหาอีกเด้
นั่นแหละเมื่อวานเมื่อก่อนถามหาสิบอกเลขอีกซั่นน้ำลายไหลปก
<laughs>
<laughs> ฮะ
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีส่งมากับแนวทางของน้องแท็กเตอร์นะคะ
สิได้แปรงฟันให้เพิ่น
สี่หกกันสี่เก้านะคะ อาจจะไปเที่ยวตอนเย็นๆ
เพิ่นก็บ่บอกหลายโตดอก
คากับเขานะคะ ไปเที่ยวประเทศลาวเด้อพี่น้องแล้วก็มาประเทศไทยคือเก่านะคะ แนวทางของน้องแท็กเตอร์ที่เฮาเป็นสะพานบุญให้เลขเพิ่นจะบ่หลายโตนะคะนะคะ จุดประสงค์คืออยากช่วยอยากดูแลนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงซอยเหลือตัวเองบ่ได้นะคะ
บาด เดี๋ยว
ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องแท็กเตอร์นะคะ
ดีใจบ่
ขอบคุณค่ะที่ติดตามทุกคลิปนะคะ
ดีใจอยู่
คนเห็นนมมันดีใจบ่
อ่าดีใจอยู่นมเพิ่นหมดพอดีพอดี
จ้าจ้า
ยังอยู่กล่องเดียว ยามมื้อแลงแล้วมันก็กินสอง
เพิ่น เพิ่นให้มาแต่ก็เลยออกสองมืออยู่หนูว่าเลขสิ